มิวนิษฐาเปิดใจดราม่า4นางเอกมอม้าถูกคอมเมนต์แรงมองผิดไปไม่ได้ใสแล้ว พูดครั้งแรกสำหรับมิวนิษฐาหนึ่งในแก๊งนางเอกมอม้าที่ร่วมคอนเทนต์ของสาวใหม่ดาวิกา ตั้งวงร่วมเมาส์เคยถูกดาราแย่งซีนจนกลายเป็นดราม่าใหญ่โต โดยล่าสุดวันนี้ค่ะ 9 มีนาคม 2566 สาวมิวออกมายอมรับว่าเสียใจไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ขอโทษกับการกระทำของตัวเองที่คิดน้อยไปหน่อย แต่ยืนยันไม่มีเจตนาจะดิสเครดิตใคร หรือนินทาใคร แค่แชร์ประสบการณ์ที่เคยเจอจากคำถามที่โดนสุ่มหยิบขึ้นมาเท่านั้นสำหรับคนที่โยงไปไกลถึงบุคคลที่ 3 ตนก็ไม่สบายใจ อย่างที่บอกว่าคิดน้อยไป ไม่ได้คิดว่าคำตอบของเรามันจะโยงไปสิ่งต่างๆมากมาย ก็เป็นบทเรียนที่ระวังคำพูดมากขึ้น ไม่ให้ไปกระทบคนอื่น ยืนยันสำหรับตนไม่มีปัญหากับใครในวงการ สามารถร่วมงานได้กับทุกคน ส่วนคอมเมนต์ในโซเชียลก็ได้อ่านบ้าง ยอมรับบางคอมเมนต์ก็รุนแรงเกินไป แต่ก็ปล่อยผ่านไม่คิดเอาเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล มิวนิษฐากล่าว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ